กำลังหนักใจกับงานตัดแต่งกิ่งไม้ที่อยู่สูงๆอยู่ใช่ไหมครับ งานเหล่านี้จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป ถ้าคุณใช้เลื่อยตัดแต่งกิ่งไม้ตัวนี้สามารถตัดแต่งกิ่งได้หลายขนาด ตั้งแต่เล็กๆถึงขนาดค่อนข้างใหญ่ ก็ยังตัดได้ต้นไม้ในคลิป เป็นกิ่งต้นมะขาม ซึ่งมีความเหนียวมาก ก็ยังสามารถตัดได้แบบที่ไม่เหนื่อยมากนัก เพราะเลื่อยมีความคมมาก และมีความหนาพอสมควรทำให้ตัดง่าย ลักษณะการใช้งานใช้ได้ทั้งการตัดแบบด้ามจับธรรมดา ซึ่งมีความกระชับมือ ใช้งานสะดวก และแบบที่ต่อด้ามขึ้นไปตัดในที่สูงขึ้นตามความต้องการ เลื่อยตัวนี้ผมได้มาในราคา ห้าสิบ กว่าบาท จากแอป Lazada โดยการใช้คูปองส่วนลดต่างๆ รวมทั้งค่าจัดส่งฟรีคุ้มมาก ผมสั่งทีเดียว สอง ตัวเลยความยาว สิบหก นิ้วยาวกำลังดีที่ใช้ในการตัดกิ่งไม้ ใบเลื่อยหนาพอสมควร ทำให้ตัดง่าย และมีความคมมาก สนใจสั่งซื้อพิกัดร้านดูในคอมเมนต์